จะเป็นอย่างไรถ้าสิ่งของหรืออาหารนั้นมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็สามารถพูดแล้วก็ได้ยินเราอะแล้วคุณคิดว่าสิ่งของพวกนี้จะรักหรือว่าจะเกลียดเรานะ เรามาดูคำตอบได้ในวิดีโอนี้กันเลย ใครก็ได้ช่วยฉันทีหายใจไม่ออกอะ เฮ้ยได้พักสักทีอืมกินนาโชสหน่อยดีกว่า ไม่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 มันมาแล้ว หลบแล้วอืมยี่ห้อนี้อร่อยดีนะเนี่ยเขาทำมารูปแบบสามเหลี่ยมหยิบง่ายกินง่ายดีพวกเธอช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายฉันยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ อืมหอมด้วยกินแล้วนะอืมอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ <laughs> วิดีโอนี้มันตลกดีจังเลยอ่ะไหนดูสิ <laughs> ตลกจริงโอ้โหจริงอ่ะเนี่ย ไม่ไม่ฉันยังไม่อยากตายเธอ เออฉันก็เหมือนกันเธอไปก่อนสิไม่เธอนั่นแหละเพื่อนหายไปไหนอ่ะ อืมอร่อยชะมัด <laughs> โอ้ยไอแมวนี่มันตลกจริงๆเลยอ่ะ อ๋อ หมดซะแล้วอ่ะเนี่ย โธ่เอ้ยเมื่อกี้ยังกินอยู่เลยอ่ะ ไหนชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนนะเออไม่ไม่ไม่อย่านะไม่ อย่าจับฉันนะ เอ๊ะมันอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่นี่นี่เองไหนแกมานี่มาอ๋อเจอละอืมอร่อยชะมัดเลยอ่ะอืมชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ <laughs> โอ้ยรสชาติดีเดี๋ยววันหลังซื้ออีกนะอืมอร่อยจนชิ้นสุดท้ายจริงๆอ่ะ โอ้โหฉากนี้ฉากนี้เลิศมากเลยจุ๋ยทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะอืมไม่เนียนเลยนะเนี่ยเออรู้สึกว่าจะอารมณ์อ่อนไปหน่อยแต่ก็ดีอ่ะฉันนี่ก็เล่นละครได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเสียงอะไรอ่ะพอตายแล้วฉันหิวหรอกเหรอเนี่ยเฮ้ยท้องร้องขนาดนี้ต้องหาอะไรกินหน่อยแล้วและนี่ก็คือศรีภรรยาที่เธอชอบเสิร์ฟอาหารเช้าให้กับสามีหิวหรือยังคะโอ้โหหิวพอดีเลยจ้ะที่รักมีอะไรให้กินบ้างจ๊ะไข่ไงคะที่รักขา อันนี้ลองใช้ช้อนดูนะคะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาหารเที่ยงนะคะคุณกินให้อร่อยนะอืมมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะเอาล่ะมาเริ่มจากไข่ดีกว่า เอาละเข้ามันไปเลยแบบนี้ มันไม่ได้ผลหรอกช้อนกระจอกแบบนั้นอ่ะโอ้โหนี่ฉันเหมือนไปนวดหัวมันเลยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ได้อะ ทำไมไม่ได้อีกล่ะเนี่ยเอ้ยเจ็บ <laughs> แต่ว่าฉันไม่แตกหรอกโถ่เอ้ยทำไงดีเนี่ย หรือว่าเราจะไม่ใช้ช้อนทุบมันเลยก็แล้วกันน่ะ เออไม่แตกหรอกจุ๋ยเออเริ่มเหมือนหัวแล้ว อ่าได้แล้วได้แล้วเฮ้ยไข่แกแตกสักทีนะ เออฉันมึนหัวไปหมดเลย กินไข่หน้าตาน่ารักแบบนี้ได้ไงเออเหมือน เฮ้ยวันนี้เบื่อเบื่อเปิดดูทีวีดีกว่า ฮะ นี่อะไรเนี่ย รายการนี้น่าเบื่อชะมัดเลย และนี่อะไรเนี่ยโอ้นางเอกสวยดีนะเนี่ยเรื่องเนี้ยแม่ฉันดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เอาพิซซ่าน่ากินจังเบยอืม มานั่งดูทีวีด้วยกันก็สนุกดีนะพิซซ่าเนอะเออใช่ฉันชอบดูหนังเหมือนกันน่ะ ดูสิว่าใครสวยเรื่องนี้ก็เธอไงไคลี่ <laughs> โอ้ตลกจริงๆเลยอ่ะอืมอร่อยนะเนี่ย แม่หนังเรื่องนี้ดูแล้วก็สนุกอ่ะ โอ้ยไคลี่เธอนี่เล่นหนังได้สนุกจริงๆเลยนะเนี่ยใช่ฉันรู้ฉันดูสวยอยู่ตลอดเวลาเลยเนอะว้าว episode เนี้ยสวยจังเบยอ่ะ ฉันอยากจะร้องไห้เลยพิซซ่าน่ะ <laughs> พระเอกทิ้งเธอไปได้ยังไง ไม่เป็นไรนะนี่มันแค่หนังเอง ฮะพระเอกนี่นะนี่เธอขอกินหน่อยนะเดี๋ยวนั่นพิซซ่าของฉันนะ นี่นายในหนังทิ้งฉันแล้วก็โผล่มาตอนนี้เนี่ยนะอีทุเรศเอ้ย วันนี้เราจะทำอาหารเย็นด้วยบรอกโคลี บรอกโคลีน่ะมีวิตามินเยอะเลยนะจะต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ เอาละเราเอาไปล้างน้ำหน่อยดีกว่าเอ้ยไงคือว่าฉันอยากจะทำผมใหม่คุณช่วยทำให้หน่อยได้ไหมอ๋อได้เลยจ้ะ ลองเอาทรงผมไปดูสิว้าวทรงไหนก็สวยทั้งนั้นเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะเล็มแล้วนะแบบนี้ก็ดูดีก็ตัดเพิ่มอีก ฉันว่าคุณน่าจะเอาตรงนี้ออกหน่อยนะคะอ๋อได้เลยได้เลยค่ะเออสเปรย์อีกหน่อยนะ ดูสวยแล้วล่ะ โอเค แล้วก็ใส่ถั่วลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้สลัดของเราก็โอ้โหจัดงานปาร์ตี้กันเลยทีเดียว ว้าวฉันชอบงานปาร์ตี้สีเขียวจงเบย ลูกจ้าอาหารเย็นเสร็จแล้วเย้เย้เย้ได้กินเย้บรอกโคลีกับถั่วหนูไม่ชอบอ่ะ กินเข้าไปเถอะนะบรอกโคลีน่ะมีประโยชน์นะลูก ไอ้บรอกโคลีบ้าเอ้ย อยากจะอ้วก อ้าวไงเด็กบื้อไงอะไรของเธอฉันเกลียดบรอกโคลี ฉันก็เกลียดเด็กโง่อย่างเธอเหมือนกันแหละทำไมของที่มีประโยชน์มันถึงได้รสชาติแปลกขนาดเนี้ยเฮ้ยถั่วเฮ้ยกินถั่วก็ยังดีกว่าบรอกโคลีนะเดี๋ยวไม่น่าจะเห็นฉันด้วยนะอย่านะอย่า ขนมปังทาเนยใครจะไม่ชอบกันแล้ว อือดูสิเนยกำลังละลายอยู่บนขนมปังนุ่มจังเบย <laughs> จักจีก็กจีอ่ะ ไม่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 อย่าโดนตัวฉันสิฉันจักจีนะเอาละฉันจะทาลงไปบนขนมปังนะ อืมสวย แล้วก็ปาดอีกเป็นไง ข <laughs> นมปังฉันชอบเธอจังเลย ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันละเนย <laughs> โห
หืม
ไม่ อย่านะอย่าอย่าเอาเนยลงอย่าเอาเนยลงฉัน ฉันไม่อยากจะติดพื้นอ่ะ นี่เธออย่าไปนะอย่าไปทำไมอ่ะเพราะว่าฉันน่ะจะไม่โดนกินนะสิไม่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 อย่าไปนะเฮ้ย ขนมปังแล้วก็เนยเละเต็มไปหมดเลยไม่กินแล้วดีกว่าอืมกินคุกกี้ดีกว่าเรานี่มันคุกกี้รสเนยหรือเปล่าเนี่ย หากสาวๆอยากจะไดเอทก็คงได้อารมณ์แบบนี้เพราะว่าอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ทำให้คุณอ้วนนั้นส่วนมากมันจะรสชาติ ทำไมรสชาติมันถึงได้อยากอ้วกขนาดนี้เนี่ย
หืม
แบบนี้ต้องโรยด้วยเกลือ สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักผมชื่อซอลต์นะคะผมมาที่นี่เพื่อช่วยคุณเองครับ เอออยากจะขอฉันเต้นรำเหรอคุณนี่เป็นเจนเทิลแมนที่ดีจังเลยค่ะครับผมมาที่นี่เพื่ออยากจะให้คุณน่ะรู้สึกดีขึ้นนะครับเย้
อือหือ
เออหมดขวดเลยฉัน แล้วทีนี้จะกินแบบนี้ได้ยังไงอ่ะฮะเออคือผมขอโทษนะครับคือหมวกผมหลุดนะไปก่อนนะครับ จิบชาแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยมันจะช่วยคุณผ่อนคลายนะเออแล้วก็ถ้าอยากเพิ่มรสชาติก็อย่าลืมกินช็อกโกแลตบาร์เพิ่มเข้าไปด้วย
หืม
อืมน่ากินชะมัดเลยเอาละแกะก่อนแกะก่อน อยู่ไหนนะอยู่ไหนช็อกโกแลตช็อกโกแลตฮะเอ้านี่ฉันเป็นอิสระแล้วเหรอคะเนี่ยเออโลกมนุษย์นี่ดีจังเลยค่ะนี่เธอพูดมากจังเลยเอาช็อกโกแลตมาเน่แล้วก็หุบปากไปซะนี่คนทำอะไรนะเฮ้ยช็อกโกแลตหมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยใครแอบกินนะพอกันทีเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้
หืม
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วมาม่าจ๋าขอลงท้องหน่อยก็แล้วกันนะ
หืม
อืมหอมจังเลยเอาละฉันจะกินกันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันร้อนแบบนี้ ฉันอยากกินแก่ใจจะขาดอยู่แล้วแต่ว่ากลัวปากพองอะ
หืม
โถ่หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยนี่ก็ผ่านไปสามปีแล้วฉันจะได้กินมาม่าเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยง่วงนอนแล้วยังไม่หายร้อนอีกเหรอเนี่ย Hello ไข่ลี่มาม่าสุกแล้วเด้อ เหรอใครเรียกเนี่ยอ๋อมาม่าเหรอ
หืม
แล้วนี่ฉันคุยกับใครเนี่ย มาม่าเหรอเนี่ยเราเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย กินแล้วก็อร่อย อืม อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย กินผมฉันเหรอ ดีเลย กินไปเลยจ้า แล้วนี่อะไรเนี่ย เออ ดู healthy สุดๆ มีสีเขียวด้วยอ่ะเฮ้อนี่เธอ เอาเครื่องสำอางฉันออกไปได้ยังไงเนี่ย หือเล็กขนาดนี้ใครจะไปกินได้ คุณชอบอาหารว่างอันไหนเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ คลิปหน้าเราจะเอาคำตอบของคุณมาทำวิดีโอกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วกด Subscribe ช่องของเรา กดกระดิ่งด้วยนะเออ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้จาก Troom Troom Wow กดเลย